นางเอกเป็นหญิงสาวที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย เพราะเธอเป็นคนที่ผมหยิกแล้วก็หัวฟู และเธอเชื่อว่าเหตุผลนี้นี่แหละที่ทำให้เธอเนี่ยสารภาพรักได้ไม่สำเร็จ จนเธอเติบโตมาจนถึงมัธยมปลายค่ะ เธอได้แอบชอบหนุ่มฮอตคนหนึ่งและวางแผนว่าถ้าเธอได้ยืดผมตรงเมื่อไหร่ เธอจะไปสารภาพรักกับเขาแน่นอน ระหว่างนั้นนางเอกได้เจอกับหนุ่มนักเรียนใหม่ค่ะ ที่เขาเนี่ยเหมือนจะมีความลับบางอย่าง ซึ่งเธอได้ช่วยชีวิตเขาจากการจมน้ำโดยบังเอิญ และยิ่งเข้าใกล้ก็ได้รู้ว่าแม่ของเขาเป็นช่างทำผมฝีมือดีที่สามารถยืดผมตรงให้เธอได้ นางเอกจึงตัดสินใจเข้าไปตีสนิทเพื่อหวังยืดผมฟรี ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความตั้งใจเล็กๆ กลายเป็นมิตรภาพที่อบอุ่นโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งนางเอกได้ไปสารภาพกับหนุ่มฮอตและตระหนักได้ว่า คนที่คอยอยู่ข้างๆ และทำให้เธอเชื่อมั่นในตัวเองมาตลอดนั่นก็คือหนุ่มนักเรียนใหม่ เรื่องราวว้าวุ่นนี้จะเป็นยังไงความลับของหนุ่มนักเรียนใหม่คืออะไรกันแน่ และนางเอกของเราจะได้ไปลงเอยกับใคร รับชมภาพยนตร์เรื่องสาวผมยุ่งหัวใจว้าวุ่นได้ที่ Netflix ตอนนี้มีพากย์ไทยด้วย เป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้นะที่ส่วนตัวรู้สึกว่าพล็อตไม่ได้แปลกใหม่อะไรมาก แต่ด้วยความบรรยากาศโรงเรียนความเป็นปูซานนะทำให้ดูโรแมนติกอบอุ่นตลกแล้วก็ซึ้งมากด้วย มันให้ feel เหมือนดูเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะสนุกมากทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันนะ